ยิ่งถ้าเป็นวันนั้นของเดือนนี่โอ้โหงานงอกยังมีอีกหลายเรื่องนะครับในหนึ่งวันที่เราคุยกับเขาหรือสื่อสารกับเขาอาจจะเป็นเรื่องของใช้ในบ้านวิธีการวางของบางอย่างนะ detail พวกนี้พอมันเยอะๆๆๆๆๆขึ้นผู้ชายก็จะรู้สึกว่าโอเคงั้น ignore ไปเลยกันอยากทำอะไรก็ทำนะผู้ชายจะเป็นอย่างนี้อยากทำอะไรก็ทำมันก็จะเลยเริ่มเกิดความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นนะ
เหมือนเพื่อแบบอ่า ออกแนวว่าตัดรำคาญไหม?
ใช่ แต่รำคาญแต่รำคาญก็คือแบบขี้เกียจต่อล้อต่อเถียงนะเอาเอาง่ายๆแล้วกัน
เออ เหมือนไม่อยากมีเรื่องอะ
ใช่แล้วแล้วเชื่อไหมว่าจุดเล็กๆอย่างเงี้ยวันหนึ่งมันจะกลายเป็น
เออ
snowball คือแรกๆมันจะเป็นก้อนหิมะเล็กๆพอไปนานๆมันจะกลิ้งแล้วมันจะกลายเป็นหิมะก้อนใหญ่
แล้วมันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าอะไร
จากความไม่เข้าใจกันเล็กๆอ๋อ
ใช่ใช่
แล้วก็มาแบบใหญ่ขึ้น
เพราะอะไรรู้ไหมอยากรู้ไหมเพราะว่าการที่คุณแบบว่าเอ่อไม่บอกความชัดเจนอ่ะไม่ไม่บอกความต้องการที่ชัดเจนมันทำให้ผู้ชายอ่ะโดยจุดประสงค์แล้วเขามาอยู่กับคุณใช้ชีวิตกับคุณเขาต้องการให้คุณมีความสุขนะโดยพื้นฐาน purpose ของผู้ชายคือต้องการให้ผู้หญิงมีความสุขทีนี้เขารู้สึกว่าเขาเสิร์ฟความสุขอะไรหลายๆอย่างให้คุณไม่ได้ก็เขาก็คือต้องเกียร์ว่างถูกไหมคือพูดไปเดี๋ยวจะโดนด่าเพราะนั้นวิธีที่
อืม
save ตัวเองที่สุดและก็ปลอดภัยกับตัวเองที่สุดก็คือการพูดให้น้อยที่สุดขัดแย้งให้น้อยที่สุดเพราะเขาเชื่อว่าการพูดน้อยคือขัดแย้งน้อยพอมันพูดน้อยมันก็ตามมาถึงช่องว่างของความเข้าใจนะครับอ่าอันนี้สำคัญมากเลย
อื ม
อืม